iOS สิบห้า แบตเตอรี่ไหลจริงไหม การใช้งานลื่นไหลไหม เจอบั๊กอะไรตรงไหนบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์การใช้งานของผมให้กับทุกคนฟังครับ
Only one. No one likes being lied to.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมหมอแมวในช่อง DOCMAW Channel ครับ ตอนนี้ iPad นะครับได้ปล่อย iOS ให้เราอัปเดตจนถึงเวอร์ชัน สิบห้าจุดสอง แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดที่หลายๆคนก็ยังรู้สึกกังวลว่าอัปเดตแล้วมันจะดีไหม การใช้งานมันเป็นยังไงบ้าง แบตไหลหรือเปล่าครับพี่เออผมเล่นเกมมันจะมีกระตุกอะไรไหม มีบั๊กอะไรตรงไหนหรือเปล่า บอกเลยนะครับว่าการใช้งานโดยรวมสำหรับของผมนะครับ ผมใช้งาน iPad ตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ย จากการใช้งานแบบของผมแบตเตอรี่อยู่ได้ประมาณ แปด ชั่วโมง นั่นคือเยอะสุดนะครับ เท่าที่ผมใช้งานมา การใช้งานของผมนะครับ ผมใช้งานแทนโน้ตบุ๊ก ผมทำ Presentation ผมใช้ตัดต่อคลิปวิดีโอ ดูหนังฟังเพลงเล่นโซเชียลมีเดีย เล่นเกมด้วยนะครับ ตกแต่งภาพด้วย ซึ่งผมใช้ iPad ทำทั้งหมดเลย ชาร์จนะครับ ต่อวันชาร์จอยู่ สอง รอบ ก็คือช่วง สี่โมงเย็น หนึ่งครั้ง แล้วก็ก่อนนอนอีกหนึ่งครั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ชาร์จเลยเนี่ย ผมใช้งานประมาณ แปดโมงถึง สี่โมงเย็นอยู่ได้ อยู่ได้เลยนะครับสำหรับการใช้งานแบบของผม แต่ทีเนี้ยมันจะมีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมันไหลนะครับ ก็คือเรื่องของความร้อนครับทุกคน ความร้อนแล้วก็แสงหน้าจอ ถ้าเกิดว่าผมเอาไปใช้งานในพื้นที่แบบเปิดโล่ง อยู่ในพื้นที่ที่มีแสงสว่างมากๆ iPad มันจะเร่งแสงหน้าจอสู้กับแสงสภาพแวดล้อมเพื่อให้หน้าจอมันชัด ตรงนี้แหละครับที่ทำให้แบตเตอรี่มันหมดไว แล้วก็ทำให้เครื่องเนี่ยมีความร้อนที่สูงขึ้น ความร้อนของเครื่องกับหน้าจอที่เปิดสุด แบตเตอรี่จะลดลงไวมากๆนะครับ ลดไวเลยจากที่ผมบอกว่าประมาณ แปด ชั่วโมงใช่ไหมครับ บางทีใช้งานประมาณ หก ชั่วโมงนะครับ ก็เหลือประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จำเป็นต้องไปชาร์จ นั่นคือเลยเป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงต้องชาร์จ สอง รอบนะครับ มันอยู่ที่การใช้งานจริงๆนะครับ แล้วก็อยู่ที่สภาพแวดล้อมของเราด้วย ถ้าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันมีอากาศร้อน หน้าจอต้องสู้แสงตลอดเวลา ยังไงแบตก็ไหลครับทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราแบบเล่นเกมแบบต่อเนื่องยาวๆเนี่ย เครื่องร้อนๆเนี่ย ซี พี ยู ทำงานหนักแบตก็ไหลเหมือนกันครับ <laughs> และไอ้เรื่องแบตไหลเรื่องของความร้อนเนี่ย ก็จะมีผลกับการใช้งานที่ผมเจอเพิ่มเติมขึ้นมา ใครที่เล่นเกม อาร์ โอ วี เหมือนผมนะครับ ทุกคนอาจจะเคยเจอปัญหานี้จากการเล่นด้วย iPad Air สี่ นั่นก็คือเมื่อเครื่องมันร้อนนะครับ หน้าจอมันร้อนเนี่ย เวลาที่เราจะเดินนะ ตำแหน่งเดินเนี่ยนะครับ ตำแหน่งเดินเนี่ย บางทีมันหลุดครับทุกคน หลุดเลยนะครับ ก็คือเดินปุ๊บหลุด เดินปุ๊บหลุด แทนที่เราจะเดินเข้าไปเพื่อที่จะโจมตีฝ่ายตรงข้าม จะไปดึงมัน จะไปปล่อย skill ใส่มัน เดินไปปุ๊บหลุดนะครับ กลายเป็นฮีโร่ของเรายืนอยู่นิ่ง ให้เขาลุมกระทืบ <laughs> ซึ่งผมเจอบ่อยมากเลยกับการเล่นเกม อาร์ โอ วี ไม่ว่าผมจะเล่นหน้าจอด้านนี้หรือหมุนหน้าจอ อาการก็เป็นเหมือนเดิม ผมก็เลยวิเคราะห์ดูว่าน่าจะเป็นเพราะว่าหน้าจอ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมันร้อน พอมันร้อนปุ๊บมันก็เลยส่งผลทำให้การทัชเนี่ยมันมีอาการเพี้ยน นะครับ อันนี้คือข้อสันนิษฐานของผมนะ คือเวลาที่ผมเล่นตอนที่เครื่องมันเย็นๆเนี่ย มันไม่มีอาการแบบนี้ไง แต่มันจะมีอาการก็เวลาที่แบบเครื่องมันร้อนหรือผมเสียบชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยเนี่ยอาการจะมา อันนี้คืออันนึงนะครับที่ผมมักจะเจอบ่อยๆ อีกอันนึงที่ยังแก้ปัญหาไม่จบเลยก็คือคีย์บอร์ดนะครับ ยังมั่วยังรวนอยู่นะ บางทีมันก็รวนนะครับ เป็นแป้นขึ้นมาซ้อนกันบ้างอะไรบ้างในตำแหน่งเดียวกันเป๊ะๆเลย มันเป็นตั้งแต่ iOS สิบสี่ แล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังแก้ไม่หายนะครับ ผมก็คิดว่าการปล่อยอัปเดตมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะหายแต่ว่ามันก็ยังแก้ปัญหานี้ไม่ได้สักทีไอ้คีย์บอร์ดขึ้นมาซ้อนกันเนี่ยก็คือยังมีอยู่เหมือนกัน ใครที่ใช้ iOS สิบสี่ เป็นยังไง iOS สิบห้า ก็เป็นอย่างนั้นครับ ส่วนเรื่องการใช้งานอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมดูหนังฟังเพลงนะครับ ทุกแอปพลิเคชันที่มีอยู่เล่นได้ลื่นๆ ทุกแอปทุกเกมนะครับ แต่ถ้าเป็นเกมที่ทรัพยากรสูงๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องลองพิจารณาดูนะ แต่ถ้าเป็นเกมที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ลื่นไหลทุกเกมครับสำหรับโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ การใช้งาน iPad Air สี่ อัปเดตเป็น iOS สิบห้า ในแบบของผม หวังว่าประสบการณ์ของผม การใช้งานของผมจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับ เช่นเคยครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณ อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ กด Subscribe ให้กับช่องของเรา และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลนี้ไปให้กับคนที่สนใจ ส่งต่อข้อมูลดีๆให้กับคนที่คุณรักนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคน ใครมีข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์บอกกันทางด้านใต้คลิป อันไหนผมทำได้ อันไหนผมหาคำตอบได้ ผมจะจัดมาให้กับทุกคนแน่นอนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สังคมเราจะน่าอยู่ถ้าเรารู้จักการแบ่งปันครับ สวัสดีครับ
I just need to clear my head. Oh, clear my head. I just need to clear my head. I just need to.